หนึ่งสองสามคุณสุดามาตักบาตรแล้วครับ คุณสุดามาตักบาตรแล้วครับโอเค ตอนนี้หลวงพ่อกำลังเดินทางมาถึงแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปแอบดูหลวงพ่อรับบาตรก่อน วันนี้สาวๆมากันเยอะเลยครับผมคนสวย โอ้โห ตาถึงใช่ไหมเอาท่านรอง ท่านรองก็มาครับ ท่านนายกมาไหมครับ อยู่ไหนครับนายกอยู่ไหนครับเอาหลวงพ่อพระ ท่านเจ้าคณะอำเภอมารับบาตรแล้วครับ พระครูภาวนาจริยคุณ
โชคดีนะคะ
อย่าลืมมาทำบุญสร้างมหาเจดีย์กันนะครับ โอ้โห
ตอนนี้แบบดีสุขภาพไม่ดี ท้องเริ่มปวดแล้วระวังตัดไส้ทิ้งสองชุด
ครับ
ตอนเย็นกินข้าวแล้วนั่ง
ครับ หลวงพ่อ สนทนาธรรมกับ
มากันเยอะเนาะ
ญาติโยม เยอะครับ
อือหือ
ครับ
อ้าวโชคดีนะ
อ่านี่ท่านรองนายก
ปีนี้ให้รวย
ครับ แล้วเลขอะไรดีครับหลวงพ่อ
เลขไหนก็ได้
เลขไหนได้นะครับจะได้มาทำบุญมหาเจดีย์ครับ
เลิกเสียงกันนะปีนี้ปีใหม่นะ
ครับ สาธุ
ไทยหัวเราะไปวันนี้บีบคอ พูดอะไรก็ไม่ได้ฮะ
เดี๋ยวฝากถ่ายพี่ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาแลกไลน์กันหน่อยนะ จ้ะตรงนี้นะตรงนี้นะ
อ่าโชคดีนะ
อืม โอ้โหถ่ายใหญ่เลยสำนักพุทธเราถ่ายใหญ่เลย เดี๋ยวเอาเอาถ่ายคุณสุดาก่อนเดี๋ยวถ่ายคุณสุดาเดี๋ยวจะไปซ่อม
ห่วงเขาก็ เดี๋ยวก็
ครับสาธุสาธุ วันนี้ทำบุญให้กับ
เอา
เสียด้วยเสียด้วย
โชคดีโชคดีอ้าวหมดพอดี
ครับ มุมนี้อากาศดีเหลือเกิน มุมนี้อากาศดีเหลือเกิน ครับโอ้โหสาธุครับ โอ้โหท่านเจ้าอาวาสวัดสนามช้างก็มาด้วยครับ ท่านอุปัชฌาย์ก็มาด้วยครับ หลวงพี่เอ๊ะสถาบันสร้างชาติไม่ค่อยเจอหลวงพี่เอ๊ะเลยไปเรียนสาม ไปเรียนที่กรุงเทพเลยลืม อี อี ซี ซะแล้ว <laughs> พี่กรมครับพี่กรม โอ้โหสาธุ ครับสาธุครับ สาธุสาธุ ครับ สาธุ สาธุ ครับ นมัสการครับ ครับผม ขอบพระคุณครับ โอ้วันนี้พระคุณเจ้ามาเยอะเลย เยอะมากเลย สาธุ สาธุ ครับ อ่ะ เป็นไงท่านรองสบายดีนะ
ค่ะ
ครับผม
ซื้อมาลูกลูกลูกเขาใช้ไงฮะเขาใช้ใส่ของพระอย่างเงี้ย แพ็คละ
โอ้โห บรรยากาศครับ บรรยากาศ สวยงาม นี่นี่นี่ เราอยู่ริมถนนเลยครับ สามศูนย์สี่ วันนี้พี่น้องมาทำบุญตักบาตรอาหารแห้งกันเยอะมาก นี่เจ้าภาพของเราสำ สำนักพุทธนะครับ เอ้า พี่ชิน มานั่งทำอะไรอยู่นี่ โอ้ย ลูก ศิษย์เอกหลวงพ่อ เออ มีรถสวย รถโบราณ อ่า เอาวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแล ความปลอดภัยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ โอ้โห บรรยากาศดีมาก ปิดท้ายด้วย
สุขภาพแข็งแรงโชคดีทำกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ครอบครัวมีแต่ความสุขสิ่งดีๆเข้ามา ทุกวันทุกวันนะคะ โชคดีค่ะ
พี่สาวชื่ออะไรเนี่ย
น้องสาวชื่อวราพรสิริวงศ์
แล้ว แล้วพี่สาวล่ะ
พี่สาว สิริมาจิรกาวสันต์
โอ้สิริมาจิรกาวสันต์ เออพี่สุดาให้พรพี่สุดา เออ วันนี้ครับ เจอพี่สาวท่านในอดีตนายอำเภอ
อดีตปลัดจังหวัด
ปลัดจังหวัดด้วยโอ้โหตอนนี้เกษียณไปแล้วนะ
เกษียณไปเมื่อกันยาที่แล้วเนี่ย
ครับผมได้ครับ
ขอบคุณมากนะคะโชคดีที่มันเจอเจอกันนะคะ
ดีครับ ครับสวัสดีครับ
ใส่สีว่าเหมือนกัน
อ่าฮะ